ประการต่อมาเตรียมความรู้เรื่องอะไรจ๊ะ ถือศีลอดยังไงให้ศีลอดผลบุญมันเต็ม เราให้เราคะแนนเอาไว้วันเนี้ยเราได้คะแนน100คะแนนตั้งแต่เริ่มกินซอฮดเลย มีเรากินตามซุนนะห์นบีตามที่อัลลอฮ์บอก เสร็จปั๊บ Alhamdulillah ถึงเวลาอาจารย์ซุบีอาบน้ำละหมาดกันเรียบร้อยละหมาดเสร็จอ่านกุรอานแล้วตั้งแต่เช้าขึ้นมาเราก็ไปไง ไปปกติประกอบอามาอาชีพทำงานทำการทำกิจกรรมอะไรปกติ แล้วพยายามระวังตัวให้สุดเพราะในการถือศีลอดมันก็มีข้อบกพร่องที่จะทำให้การสอย มันไปสอยผลบุญของเราหายจาก100คะแนนสมมติได้100คะแนนเต็มนะหายไปหายไปไปอะไรบ้าง หนึ่ง ถ้าเป็นวัยนี้เขาเรียกหัวร้อน แปลว่าต้องใส่หมวกไหม เกี่ยวไหมเกี่ยวไหมดิ ไม่เกี่ยวต้องทำไม คุมอะไร ความหิวในเดือน Ramadan ในการถือศีลอดจะต้องไม่เป็นเหตุผล กล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ใครเคยดูหนังละครกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่บ้างหิวจนฆ่าแม่มันตายมันเสิร์ฟอาหารช้าแม่เอาฮะ โบราณใช่ป่ะอ๋อ ไม่ผมก็เห็นวัยนี้เยอะ ก็เลยยกตัวอย่างได้ชัดๆไง ก็คือว่าหมายความว่าเราอย่าเอาความหิวมาเป็นโมโห ใช่ไหมอย่างนี้ผมยกตัวอย่างว่าไปซื้ออาหารละศีลอดแต่ไปตีกับคนอื่นเขาไม่ได้ ยิ่งถือศีลอดยิ่งต้องใจบุญ เพราะอะไรเพราะในหะดีษบทหนึ่งรายงานบอกว่าการนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะ อัจดุรนาส บิลค็อยรนบีเป็นคนใจบุญที่จะทำความดีทุกเรื่อง โดยปกตินะวะกานะอัจวะดะมายะกูนุฟิ Ramadan พอถึง Ramadan ยิ่งใจบุญอีกคือหัวใจเนี่ยมีอยากจะให้อยากจะให้อยากจะแบ่งปันอยากจะเผื่อแผ่ ใครมาแซงคิวอ๋อหิวแล้วจ้ะไปก่อนเลยจ้ะ ไม่เป็นไรเราให้อภัยเขาคืออย่าไปถือสาอย่าไปโกรธอย่าไปโมโหไปเลย ปล่อยเลยใครอยากจะชนะใครอยากจะเอาเก่งกับเราใครอยากจะแย่งเราเอาเลย ไม่ต้องไปสนใจใครไม่ต้องไปใช้อารมณ์กับใครเก็บอารมณ์ให้สุด ถ้าสามีภรรยาเฮ้ย สามีถามวันนี้จะกินอะไรจ๊ะ ก็มึงดูเด็กตู้เย็นมีอะไรกินไม่ต้องพูดอย่างนี้เงียบเฉยอ๋อก็มันอยากกินอันนี้ไปหาซื้อกันได้ไหมเดี๋ยวไปแก้ข้างนอกได้สักวันบอกเลย เห็นไหมสามีก็พาไปได้พาไปอ้าวเห็นไหมภรรยาก็ไปถามสามีบ้างเอ๊ะวันนี้บางอยากจะทำอะไรใช่ทำให้กินลาศีลอดด้วยอะไรดีจ๊ะวันนี้มีแค่นี้แค่นี้แค่นี้โอเคไหม คุยกันอย่าเป็นอารมณ์ ถูกไหม เห็นไหมบางทีอาจจะเอาทุนเขาเชิญเรื่องละศีลอดออกไปเชิญไปทานละศีลอดแล้วก็ไปใช่ไหมอ้าววันนี้เขาไม่มีใครเชิญซื้อมากินที่บ้านอ้าวประกอบเองหรือซื้อมาสำเร็จรูปคุยกันคืออย่าใช้อารมณ์ ไม่ว่าใครต่อใครแล้วจำไว้เลยว่า ใครมาชวนทะเลาะเบาะแว้งนบีสอนเราทำไง สมมุติจะเช้าขึ้นมาเราถือศีลอด ไปกวาดขยะหน้าบ้าน เห็นไหม วัยรุ่นเดินมา ขางขี้มูกทิชชู่โยน ฝากด้วยนะโต๊ะเรากวาดแม่ จะปัดล่อได้ด้ามไม่กวาด ไม่เห็นไงกวาดอยู่แล้วมาโยนอย่างนี้ไง ต้องโมโหไหม ไม่โมโห วัยรุ่นมันจะมากวนโอ๊ยเฉยเพราะนบีสอนว่าเวลาคนเราถือศีลอดแล้วมีคนมาหาเรื่องเราให้ทำไงให้พูดว่าไง
ฉันถือศีลอด
อินนีซอเอ็มฉันถือศีลนะจ๊ะ ยิ้มฉันถือศีลนะจ๊ะ ไม่ทะเลาะ ฉันไม่หัวร้อน ก็เดินหนีซะ ไม่ประจันบานไม่ประจันหน้า ทำไมควบคุมอารมณ์ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะเดี๋ยวมันจะไปสอยผลบุญของเราหายไป เราไม่ต้องการให้เหตุผลคนใดก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งที่ทำให้การถือศีลอดของเรานั้น มันบกพร่องลงไปแม้แต่นิดเดียวในแต่ละวันทำให้ดีที่สุดทำความดีทุกอย่าง อะไรเป็นผลบุญทำ ใครมาขอให้คนสมัยก่อนเนี่ย พี่น้องรู้ไหมว่าความที่เขาอยากได้ผลบุญขนาดไม่ใช่รอมฎอนเขายังมีตุ่มอยู่หน้าบ้านทุกตุ่มเลย ตุ่มน้ำฝนน่ะเขาใส่ไว้แต่สมัยนี้ไม่มีน้ำฝนแล้วนะ ก็ไม่มีละ ก็เขาใครบ้านมันแต่ถามว่าถ้ามีถังน้ำให้เขากดกินได้มันก็ดีวันนี้คนสมัยก่อนแล้วยิ่งรอมฎอนนะเขาใส่ถาดเลย ผมจำได้สมัยเด็กๆเนี่ยโต๊ะผมเนี่ยนะขนาดว่าจนๆนะผมอยู่กับโต๊ะเนี่ย แกพยายามจะไป ให้ผมไปขายมะพร้าวขายใบเตยไปตัดใบเตยขายแล้วก็มาทำขนมเพื่อจะแจกคนในเดือนรอมฎอน ถาดนึงมี10ถ้วย ใส่ไปเลยนักศิษย์เอ้ยเอ็งเดินไปบ้านนั้นบ้านนั้นบ้านนั้นมันไปให้เขานะให้เขาทุกบ้านนะเขาได้มีอาหารละศีลอดผมก็ถือไป พี่น้องขากลับมีกับข้าวมา 8-9 อย่าง
โชคดี
ว่าไม่ได้อะ 3-4 บ้านบางบ้านเขาไม่ทำเขาบอกขอมาอัพนะมันพอดีไม่ทำไม่มีอะไรให้แต่ยาซากัลลอฮ์ขอบคุณมากเขาขอดุอาให้มา Alhamdulillah เราอิ่มใจ คนสมัยก่อนเขามีกุศโลบายว่าถึงนะเราทำอาหารนะให้ไปแจกคนด้วยละศีลอดคนเขาจะได้มีกินสมัยนี้บ้านใครบ้านมันเงียบ ไม่มีหรอก เพราะอะไรเพราะตนีทุกคนปากท้องตัวเองสำคัญสุดคนอื่นไม่สนแต่คนสมัยก่อนความรู้น้อยแต่กุศโลบายเขายิ่งใหญ่และเขาสอนกันมาดี เขาแบ่งปันงั้นเดือนรอมฎอนเราต้องรู้เลยว่าเราต้องฝึกฝนการให้ เราต้องเรียนรู้ฝึกฝนการให้เพราะนบีเป็นแบบอย่างว่าเป็นคนใจบุญที่สุดในรอมฎอนแล้วทำไมเราเป็นอุมมะของใครอ่ะ เรากล่าวว่าอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ ประกาศว่าไงข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนว่าท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นศาสนทูตและเป็นแบบอย่างของฉัน ที่อัลลอฮ์ส่งมาสอนพวกฉันให้ฉันปฏิบัติตามแต่ถึงเวลาเหนียว ขี้เหนียว กูซื้อกินของกูไม่เคยแบ่งใครไม่ได้แบ่งพี่น้องแบ่งปัน ถูกไหม แล้วการแบ่งปันยิ่งให้ไปมันยิ่งหมดไหม ยิ่งได้กลับมาไม่หมดนบีบอกเลยว่ามามิน ซอดากอติน ไม่มีซอดากอใดที่จะทำให้อะไร ทรัพย์ของเขาบกพร่องสิ่งที่เขามาอยู่บกพร่องไม่มี อัลลอฮ์จะเพิ่มให้ตลอดดังนั้นเราเรียนรู้สิ่งเหล่านี้พี่น้องครับ เรียนรู้ว่าเราทบทวนหลักการสิอะไรทำให้เราได้ผลบุญเยอะอะไรจะสอยผลบุญเราพร่องเราพยายาม ในภาษาศาสนาเขาเรียกมุบติลาหรือมุฟัตติรอตสิ่งที่ทำให้เสียศีลอดสิ่งที่ทำให้ศีลอดบกพร่อง เคลียร์ไป ไม่ใช่เตรียมของกินอย่างเดียวเราเนี่ยเดือน Ramadan ทุกปีมาเตรียม ไปห้างเลยโค ไก่เนื้อ ปลากระป๋องไข่บะหมี่ นมโอ้เต็มตู้เลยเตรียมของกินแต่อันนี้ไม่ค่อยเตรียม จิตสำนึกในการแบ่งปัน ยิ่ง Ramadan มายิ่งต้องใจบุญเพราะนบีจะใจบุญสุด Ramadan เราต้องพยายามใจบุญสุดทำไงแล้วแต่ที่ Ramadan มาเราเป็นผู้ที่ให้มากที่สุดมากกว่าผู้ที่รับ เว้นไว้แต่เราอย่าจนยิงจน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 ว่าไปอย่างนึง แต่ถ้าเราตราบใดที่เรามีโอกาสให้ต้องให้เถอะ พี่น้องครับผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าพี่น้องเตรียมตัวแบบนี้นะโอ้ย Ramadan มา แล้วจากไปเนี่ย เขาหิ้วความดีไปใส่บัญชีไว้ให้เรา มากมายมหาศาล แล้วไปถึงวันกิยามัตเนี่ย เราจะงง เพราะ อัลลอฮ์พิพากษาแล้วเนี่ยเราจะไปยืนประตูสวรรค์ ที่มีชื่อเราสลักไว้ และมีประตูหนึ่งที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าจะมีประตูหนึ่งในบรรดา8ประตูเนี่ยคือประตูอัรรอยานชื่อประตูสำหรับลิซซออีมีนสำหรับคนที่ถือศีลอด จะมีชื่อเรา